กลายเป็นภริยาเศรษฐีแถบอเมริกา ชีวิตใหม่จีน่าจิดาภาอดีตภรรยาเจเจตรินหอบลูกเริ่มใหม่ โบกมือลาเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อย และได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะชาวอเมริกัน หลังจากที่เธอได้ตัดสินใจพาลูกสาวตัวน้อยบินข้ามประเทศ ไปเริ่มต้นชีวิตในต่างแดน งานนี้นางแบบสาวคนสวย จีน่าจิดาภาก็ได้ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ยังสาว ที่ทั้งสวยและรวยมากอีกคนหนึ่งนี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งก็ยังไม่อยากจะเชื่อที่ตอนนี้ลูกสาวคนเดียว เจด้าจิดารินนาลำเจียก ที่เกิดกับเจเจตรินวัฒนศิลป์โตเป็นสาวแล้ว แถมเรียนเก่งและกำลังฉ่ำรักกับหนุ่มรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัย ยู ซี แอล เอ อีกด้วย ปัจจุบันจีน่าใช้ชีวิตอยู่ในเมืองลอสแอนเจลิสกับสามีชาวอเมริกันที่ชื่อแมท พร้อมด้วยน้องเจด้าลูกสาวคนเดียวของเธอ ซึ่งจีน่ายังคงทำงานเป็นนางแบบและรายการทีวีในลอสแอนเจลิสอีกด้วยและด้วยความที่เป็นสาวอารมณ์ดี เธอจึงโพสต์ภาพสนุกๆ น่ารักน่ารัก และกิจกรรมต่างๆ แทบไม่เว้นแต่ละวัน จีน่าจิดาภาก็ยังได้โพสต์ข้อความสุดซึ้งในวันครบรอบแต่งงานกับแมท สามีฝรั่งรูปหล่อ หลังจากที่แต่งงานไปแล้วเมื่อสองปีก่อนกับแฟนฝรั่งรูปหล่อแมท สำหรับจีน่าจิดาภาณลำเจียก ก็ทำให้สาวๆหลายคนอิจฉาในความโชคดีของสาวจีน่าไม่น้อยพอนอกจากที่เธอจะเจอรักใหม่อีกครั้งที่แสนจะสมบูรณ์แบบแล้ว เรื่องของฐานะทางสังคมของเธอคนนี้นั้นเรียกว่าไม่ธรรมดา สามีของเธอเป็นถึงมหาเศรษฐีคนหนึ่งของอเมริกาก็ว่าได้ บอกเลยว่าชีวิตของเธอนั้นน่าอิจฉาสุดๆเลยล่ะค่ะ การงานดีครอบครัวดีแถมฐานะดีสุดๆ สาวสวยและเก่งสุดๆ สมกับที่เป็นลูกสาวคนเดียวของอดีตนางแบบจีน่าจิดาภาณลำเจียก กับอดีตสามีนักร้องพระเอกคนดังเจเจตรินวัฒนศิลป์ ที่ล่าสุดคว้าปริญญาตรีได้สำเร็จจากมหาวิทยาลัยชื่อดังเบอร์ต้นในอเมริกา โดยในอินสตาแกรมของเจด้าได้ลงภาพบรรยากาศวันฉลองเรียนจบอย่างเป็นทางการ ปาร์ตี้กันสนุกสนานกับเหล่าเพื่อนๆร่วมรุ่น แต่ก็มีภาพที่ทำให้หลายคนตาลุกวาว เมื่อเห็นภาพเจด้ากับหนุ่มข้างกาย หลังเรียนจบก็เปิดตัวหวานใจอย่างเป็นทางการเลย นอกจากนี้เจด้ายังลงรูปถ่ายที่ทั้งคู่ไปเที่ยวทะเลทรายด้วยกันมา รักครั้งนี้เชื่อว่าคุณแม่จีน่าไฟเขียวเต็ม พอเมื่อย้อนกลับไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พบว่าเจด้าเคยพาหวานใจไปเจอคุณแม่มาแล้ว แถมยังถ่ายรูปร่วมเฟรมกันสนุกสนาน บอกเลยหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดา หล่องานดีมากๆ